สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอีกแล้วนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้สาวอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ มีรถสวยๆ แต่งให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วันนี้จะมีตัว Ranger Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ ราคาซื้อขายอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ด หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนาะก็มาพร้อมชุดแต่งหล่อๆ สไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยค่ะ ใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะว่ามีแต่งหล่ออะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบ อี บี ดี การกระจายแรงดันน้ำมันเบรก ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ อาร์ โอ เอ็ม นะคะ แล้วก็มีระบบเตือนการชนด้านหน้า ตัวนี้ก็มีให้นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีตัวระบบรักษาระยะห่างนะคะ อัตโนมัตินะคะ เวลาลูกค้า ขับขี่นะคะ ตัวนี้ก็คือตั้งความเร็วไว้นะคะ ตัวนี้ก็มันสามารถเบรก stop หยุดรถให้อัตโนมัติเลยแบบรักษาระยะห่างนะคะ Stop and Go เราก็มีให้นะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีแต่งกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็น Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ฟอนต์ตัวใหญ่นะคะอ่าเป็น สอง ดี นะคะ เป็นแดงตัดดำนะคะ พร้อมไฟตัวนี้นะคะ ไฟ แอล อี ดี สามจุดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้ถือว่าเป็นชุดแต่งที่มาใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ไฟหน้านะคะเป็น แอล อี ดี เป็นรูปตัว C นะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ พร้อมไฟ multi reflector นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็เป็น ดี เอ็น เอ ของ Ford นะคะ ตอนนี้นะคะ จะเป็นรูปตัว C เลยทั้งหมดเลยนะคะ ไฟนะคะ สวยงามมากนะคะ เท่เลย แล้วก็สามีเพิ่มให้ก็คือจะเป็นครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ มีคำว่า Ranger ให้นะคะ ตัวนี้มีครอบไฟหน้าก็มาแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพร้อมพร้อมไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า นะคะ แล้วก็ตัวด้านบนเองนะคะ ตัวนี้สาวติดตั้งสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ ตัวนี้นะ เป็นแรด สีแดง ตัวแรดเนี่ยตัวลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ เป็นแดงตัดดำด้านนะคะ ตัวนี้นะ เพื่อลูกค้าเลือกสีแดงเพื่อให้เข้ากับตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เนาะ ลูกค้าเลือกแดงตัดดำนะคะ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นแบบหล่อๆเลยนะคะ หล่อดุเข้มเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนตัวด้านล่างเองนะคะสำหรับตัวรุ่น Ranger Wildtrak นะคะ แล้วก็มีส่วนหัวห่วงลากจูงให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ ตัวใหม่นะ สามารถลากจูงได้จริงนะคะ ตัวนี้ยึดจากแชสซีเลยนะคะ ก็ถือว่าแข็งแรงบึกบึนทนทาน แล้วก็ลูกค้าก็สามารถสายออฟโรดก็คือออฟโรดได้จริงๆนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ส่วนด้านข้างนะคะมาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะจะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นแบบมีหมุดนะคะ นี่ค่ะ หก นิ้วประมาณนี้เลย แบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้นี่รถยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็เลยดูเลอะนิดนึง แต่ว่าเอามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมก่อน เพราะว่าลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะคะ รับรถพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็เลยขออนุญาตรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะ ตัวนี้ยกนะคะ ยกด้านหน้า สอง นิ้วนะคะ ตัวนี้เนาะ โช้คก็เป็นโช้ค monotube นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะนิ่มนวลนะคะ แล้วก็รับได้ทุกสภาพถนนด้วยนะคะ ลูกค้าขับก็ ถือว่าเป็น รถกระบะที่ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวยางแม็กเองก็คือจะเป็นยางโอตานินะคะ ตัวนี้เนาะ แม็กออฟลบยี่สิบสี่นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นยางออฟโรดนะคะ ตัวนี้เป็นโอตานินะคะ ยางขนาดสามสิบสองเนี่ยนะคะสามสิบ สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะคะ ขอบยี่สิบ เป็น ยางโอตานิ นะคะ ตัวนี้เป็นเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ ก็จะดอกยางก็จะหนาๆหน่อย แต่ว่า ยกแค่สองนิ้วก็ไม่ติดซุ้มแล้วค่ะ ก็รอ ดูดุดันเลยนะคะ เข้ากับสีดำเลย ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหม่เนี่ยค่ะ ด้านข้างก็คือจะมีแก้มข้างจะเขียนว่าเทอร์โบนะคะ เป็น single turbo นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ถ้าเป็นตัวกระจังหน้า และก็ตัวแก้มข้างต่างๆ ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak ก็คือจะเป็น ด้านข้างก็จะเป็นแบบตัว ออกสีเทาๆอะนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นสไตล์ของ Wildtrak นะคะ เป็นดีไซน์นะคะ ก็จะเป็นสีออก เทาๆนิดนึง เป็นดำเงานะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวด้านข้างก็เหมือนกันนะคะ ตัวกระจกข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ แล้วก็ นี่ ก็จะเป็นเป็นสไตล์นะคะของตัว Wildtrak นะคะ มีไฟส่องด้านข้างนะคะ ข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้สติ๊กเกอร์นะคะ ตัวลายใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นลายแรด หน้าตาดุดันมากนะคะ ตัวนี้เนาะ คือในหัวคนใต้ก็คือแบบว่าต้องสไตล์ดุอย่างนี้นะคะ ลูกค้าขึ้นมารับรถจากจังหวัดภูเก็ตนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็อยากได้แบบสไตล์แบบดุๆหน่อยนะคะ แล้วก็สาวเพิ่มเติมให้ก็คือจะเป็นตัวกันสาดนะคะ ตัวนี้ ที่เพิ่มให้แล้วก็ฟิล์มบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ ก็คือสีดำดุดันมากทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ตัวบันไดข้างเองนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบ ขรุขระตรงนี้นิดนึง แต่ว่าด้านข้างถ้าเป็นตัว Wildtrak เองก็คือจะเป็นโครเมียมนะคะ ก็ให้พื้นผิวสัมผัสตัวนี้ก็คือจะเป็นขรุขระหน่อยเพื่อกันลื่นเวลาเราออฟโรดเนี้ยค่ะ ก็จะได้ไม่ลื่นนะคะตัวนี้เนาะ อ่า ส่วนด้านบนเองนะคะ ก็มี rack หลังคาให้ด้วยนะคะ สายออฟโรดจริงๆ มี rack หลังคาพร้อมไฟของ Hamer นะคะ ตัวนี้นะ เพิ่งติดตั้งเสร็จๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ งานเพิ่งมาใหม่เสร็จๆร้อนๆ เพราะว่าจริงๆตัวนี้ Wildtrak ก็คือจะมีราวหลังคาให้อยู่แล้ว นี่รองรับน้ำหนักได้ถึงแบบประมาณร้อยกว่ากิโลอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ติดตั้ง rack ของ Hamer นะคะ ตัวนี้พร้อมไฟด้วย นะคะ เนี่ยเวลาลูกค้าแบบสายแคมปิ้งอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าถ้าทางจะแบบแคมปิ้ง บ่อยอยู่นะคะก็เลยอยากได้เป็น rack หลังคานะคะพร้อมไฟนะคะตัวนี้เนาะ อ่า ส่วน ด้านหลังนะคะก็คือจะมี sport bar นะคะ sport bar ตัวนี้ก็คือตัวใหม่เองนะคะตัว Next Gen Wildtrak เองตัวใหม่ก็คือ sport bar ตรงนี้ก็คือจะเป็นสามารถ มัด ของได้ด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็คือออกแบบมาให้ รับกับการใช้งานได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นช่องว่างอยู่แล้วก็จะเป็นแบบเหมือน ตัว โครเมียมนะคะก็คือจะ สามารถมัดของได้นะคะใช้งานได้จริงนะคะส่วนไฟท้ายสาวครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบนะคะตัวนี้เนาะ ครอบไฟท้ายให้ด้วยเพิ่ม ความหล่อเหลาความดุดันให้กับตัวรถให้ดูหล่อดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะพร้อม คำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี Ford นะคะตัวนี้แต่งเพิ่มขึ้นมานะคะเป็น ฝาท้ายที่แปะเพิ่มขึ้นมานะคะตัวนี้ถ้าเป็น Wildtrak เองก็คือจะมีกล้องให้นะคะมีกล้องหน้าหลังให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้ ไฟดวงที่สามก็จะติดให้ตรงนี้แล้วนะคะไม่ได้ติดตรงด้านบนนะคะ ส่วนเซ็นเซอร์ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะตามปกติเลยนะคะแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดเองก็คือตัวนี้ก็คือจะปั๊มคำว่า Ranger ให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ติดตั้งฝากระบะท้ายเพิ่มขึ้นมาให้อีกนะคะเพิ่มความหล่อให้รถดูหล่อดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ฝาท้ายเป็นฝาท้าย hands-free นะคะเป็นฝาท้าย Easy Lift ตัวนี้เนาะก็เบานะคะแล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ด้านท้ายก็จะมีไฟขนาด สองร้อยสามสิบโวลต์นะคะสี่ร้อยวัตต์ลูกค้าสายออฟโรดก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะตัวนี้เนาะ คือถือว่า หล่อดุเข้มเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ อ่า นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ เดี๋ยวสาวเปิดได้ดูภายในนะคะจะเลอะนิดนึงยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะตัวนี้เนาะภายในก็คือ เบาะไฟฟ้านะคะเป็น เบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางนะคะตัวนี้เนาะเป็น นี่ค่ะสูงต่ำนะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัว Wildtrak เองก็คือเป็นสไตล์ของ Wildtrak นะคะก็คอนเซปต์ก็จะเป็นเดินด้ายสีส้มนะคะเบาะข้างในเนาะ นี่ค่ะเป็นตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะคะตัวนี้พร้อมออโต้โฮนะคะตัวนี้ก็คือเวลาเราขับรถนะคะก็อยู่ในเกียร์เดียก็อยู่ในเกียร์ D ก็สามารถ ไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะตัวนี้มันก็จะหยุดให้เราอัตโนมัตินะคะตัวนี้เนาะพร้อมเกียร์ออโต้หก speed นะคะแล้วก็ wireless charge นะคะตัวนี้มีมาให้แล้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะแล้วก็หน้าจอเป็น Sync สิบสอง โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้ก็ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็สา สามารถ โหลดแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้อีกด้วยนะคะ สั่ง สตาร์ทรถในระยะไกลนะคะ เปิดแอร์ล็อกรถนะคะ แล้วก็ดูสถานะรถต่างๆ หรือว่าเช็คศูนย์บริการต่างๆนะคะ ตัวนี้ผ่าน Ford Pass ได้เลย Connect ได้นะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้จะเป็นหน้าจอแบบ แอล อี ดี นะคะ นี่ดิจิตอลขนาด สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ดูสถานะต่างๆเกี่ยวกับรถนะคะ นี่น้ำมัน ต่างๆนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็ ถือว่าแม่นยำนะคะในการขับขี่นะคะ แล้วก็เบาสบายเวลาเราขับนะคะ มันก็จะช่วยหน่วงให้เราเวลาเราขับเร็วนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ถือว่า ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบครันนะคะ พร้อมระบบ เบรก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็ อี บี ดี การกระจายแรงน้ำมันเบรก แล้วก็มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำที่บอกมา แล้วก็ จะมีระบบ ป้องกันการลื่นไถลนะคะ เวลาเราขึ้นลงทางลาดชันตัวนี้ค่ะ ก็มีให้เช่นกันนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่า นี่สาวติดตั้งตัว สวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้นะคะ แยกนี่ค่ะ จะเป็นตัวแร็กหลังคานะคะ เป็นสวิตช์ไฟแยกต่างหากเลยนะคะ ไม่เกี่ยวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้เนาะ เราเดินสายแยกต่างหากเลยนะคะ ก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่า ก็สำหรับลูกค้านะคะ วันนี้นะคะที่ดู รีวิวอยู่นะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ชุดแต่งแบบไหนนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถทำจองเข้ามาได้เลยค่ะ ติดต่อสาวที่ดูเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หรือ add ไลน์ดีตามเบอร์ด้านล่างค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวด้วยนะคะ ก็ ชอบชุดแต่งแบบไหนหรือโปรแบบไหนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ชุดแต่งก็กำลังทยอยเข้ามานะคะ สาวก็จะมี รีวิวให้ลูกค้าชมกันเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย